ควรสอบถามทางทางคุณหมอศรียาดานิดนึงนะในฐานะของรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับว่าทางพรรคเนี่ยไม่สนใจจะทำเรื่องบำนาญพื้นฐานทั่วหน้าของประชาชนเหรอครับเพราะว่าทางเครือข่ายเนี่ยเครือข่ายที่ผมแนะนำตัวเมื่อสักครู่นี้ไปเสนอกฎหมายบำนาญทั่วหน้านะครับให้กับให้กับรัฐบาลนะครับตอนนี้เนี่ยกฎหมายของเราเนี่ยลงลายมือชื่อโดยประชาชนเนี่ย สี่หมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบหก รายชื่อคนจำนวนมากลงลายมือชื่อพร้อมกับแนบตัวกฎหมายลงไปนะครับแต่กฎหมายของเราเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่สภาเพื่อพิจารณาโดยสสได้เพราะว่ากฎหมายของเราเนี่ยไปติดอยู่ที่นายกเศรษฐานะครับภาษาพวกเราเขาเรียกถูกดองนะครับ ถูกถูกดอง เพราะว่าในรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินเนี่ยต้องให้นายกให้การรับรองแค่รับรองครับว่าอ๋ออันนี้เป็นการเงินแล้วก็จะให้สภาเนี่ยที่ถูกเลือกจากประชาชนเนี่ยเขาพิจารณากันแต่ว่า ถูกดอง
ค่ะ
ก็เลยถามถามคุณหมอว่าทางพรรคไม่สนใจจะทำเรื่องบำนาญประชาชนเหรอครับขอบคุณครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอคำถามจากคุณพี่ข้าง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอพูดกับคุณหมอนะคะ เรื่องบัตรทอง สามสิบ บาท ไม่ทุกโรคค่ะ แม้แต่ มิตรไมตรีนะคะ สาขาย่อยของปฐมภูมิ เจ็บปวดขึ้นมาได้ยาไปเจ็ดเม็ด แก้แก้ปวด ถ้าจะเอายาทาเสียต่างค่ะ ต้องเสียส่วนต่างไม่ได้ค่ะ แล้วก็ข้าฝากไปถึงเพื่อไทยนะคะ
ค่ะ
คุณเชษฐาเอาเงินไปทัวร์ได้ไปทำธุรกิจไปเปิดซอฟต์แวร์อะไรแปดสิบเอ็ดล้าน กับคนเนี่ยเบี้ยชราเนี่ยคุณให้ สามพันอ่ะมันจะตายไหมประเทศไทย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอคะเอ่อจะตอบไหมคะสั้นๆสองนาทีเอาเฉพาะประเด็นเรื่องกฎหมายก็ได้ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
บำนาญแห่งชาติค่ะ
จริงๆวันนี้ก็ดีใจนะคะได้มา เอ่อพบพบพบปะพี่น้องประชาชนนะคะที่อาจจะมีความอึดอัดนะคะคือเราต้องเข้าใจก่อนว่านโยบายเวลาที่ลงไปปฏิบัติ มันก็จะมีบางส่วนที่อาจจะเป็นปัญหาเพราะนโยบายหนึ่งอาจจะไม่สามารถครอบคลุมทุกคนได้นะคะแต่ในขณะที่เราดำเนินนโยบายไปปัญหาเนี่ยเขาเราสามารถที่จะอยากจะให้ทุกท่านช่วยช่วยจด call center ของรัฐบาลนะคะหนึ่ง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 สี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอขออนุญาตกันค่ะขออนุญาต เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ ค่ะเอ่อไม่เป็นไรนะคะอันนี้ขอขอขอทำความเข้าใจเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนทางบ้านฟังด้วย
ค่ะ ค่ะ
ยังไง call center เนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานในการที่รับเรื่องของประชาชนที่มีปัญหากับนโยบายเพราะว่าบางครั้งในพื้นที่เนี่ยเอ่อนโยบายลงไปปฏิบัติไม่ใช่นโยบายบางบางบางพื้นที่ไม่มีปัญหาบางพื้นที่อาจจะมีปัญหาด้วยปัจจัยบางปัจจัยเช่นบุคลากรความไม่เข้าใจหรือการนำนโยบายปฏิบัติยังมีข้อที่ยังมีข้อบกพร่องอยู่คือคือคือมันมีปัญหาเรื่องของความเข้าใจนะคะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องบำนาญกำลังจะเรียนท่านค่ะว่าเมื่อวานที่พรรคเพื่อไทยเราต้อนรับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทางทางเครือข่ายครู บำนาญสิบหกจังหวัดน่าจะทั่วประเทศแต่ก็มากันทั่วประเทศนะคะมีภาพด้วยนะคะถ้าติดตามใน X ของ ของตัวพี่หมอมีมีภาพของเมื่อวานไปแล้วก็ได้ยื่นหนังสือนะคะแล้วเรามีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วในเรื่องของเอ่อการประสานงานนะคะหนังสือเนี่ยได้ยื่นแม้กระทั่ง ให้กับเลขาธิการพรรคและรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะขออนุญาตนิดนึงคำว่าเพื่อไทยไม่สนใจไม่ไม่ใช่นะคะเราเราเมื่อวานเรามีการพูดคุยแล้วก็ต้อนรับ และรับฟังปัญหา
แสดงว่าท่านนายกจะเซ็นเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ของบำนาญ เอออันนี้อันนี้บางทีถ้าเราถ้าเราถ้าเรา เรารวบแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาเขาเรียกว่า information ที่มัน miss นะคะอันนี้ต้องมันมี process ซึ่งถ้าเราได้คุยกับทางทางท่านที่เข้าใจจะรู้ว่ามันมีขั้นตอนอยู่ก็เราเราพูดจากันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าใจแล้วนะคะอย่างน้อยรัฐบาลเองเนี่ยก็เห็นความสำคัญวันนี้เรามีหวยเกษียณออกมาเพื่อ
ค่ะ ค่ะ โอเค
endorse
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
อย่างน้อย ค่ะ
endorse
ขอบ
ค่ะ
ให้ทุกคน
ค่ะทุกท่านคะอย่างอย่างน้อยนะคะวันนี้ก็เราเห็นแนวทางในการแก้ปัญหาของรัฐบาลแล้วนะคะแต่ว่าเวทีในวันนี้เนี่ยเราต้องพูดต่อถึงการยกระดับเรื่องของสวัสดิการนะคะ
ค่ะ อย่างนี้นะคะก็เข้าใจเข้าเข้าใจว่าท่านที่มาที่นี่เนี่ยมีความเอ่อรักในเรื่อง เออค่ะ เข้าใจเข้าใจนะคะเข้าใจ
ค่ะ เอ่อคุณหมอ
ค่ะ เอาแล้วให้
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราอาจจะได้เปิดฟอร์พูดคุยกันต่อนะคะแต่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยบทสนทนาที่สำคัญก็คือจะยกระดับเรื่องของสวัสดิการไปต่อยังไงให้
โอเคได้
โอ
พี่ไผ่
ค่ะ
เคเดี๋ยวขอขออนุญาตอีกนิดนึง
ช่วย จบสั้นๆ
สามสิบบาทนะคะถ้ามีปัญหาให้โทรเอ่อใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นช่วงเวลาร้องทุกข์ไปนะคะบนเว